สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถ Nsr RRW กันฮะ เป็นรถตระกูล Nsr Gen ที่สี่นะฮะ Gen ที่สี่ นะหลังโปรอาร์ม คันนี้สภาพต้องบอกว่า เดิมมากๆครับ ไม่มีอะไรแต่งแล้ว รถเดิมทั้งคันเลยเดิมสีเดิมชุดสีเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะฮะ สภาพสมบูรณ์มากเลยนะฮะ เอกสารก็มีเล่มเขียวแล้วก็ชุดโอนครบนะฮะ ภาษีเต็ม หกสี่ เลยนะฮะ หมดเดือนสิงหา ชุดสีก็ เป็นชุดสีแท้นะฮะ สีเดิมทั้งคันเลย สภาพก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็มีตำหนิพวกการใช้งานริ้วรอยนะฮะ นะหน้ากากด้านขวาเนี่ยฮะ ชุดสีแท้ฮะ ถังสีเดิมนะฮะ ถังสีเดิม ก็มีตำหนินะฮะ เนี่ยฮะ รอยการใช้งาน ไม่ สี่หมื่นห้า สีโครงเดิมนะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้ไม่ไม่ผ่านการทำสีเลยฮะ สีโครงเดิมสวยมากเลยฮะ เนี่ยแทบจะไม่มีริ้วรอยเลย สีโครงเดิม เครื่องก็เดิมนะฮะ ที่ผม ดูเผินๆนี่เครื่องนี่เหมือนจะไม่เคยผ่านเลยนะฮะ สติกเกอร์โครงครบ ขบูเดิมหม้อกรองครบ คืออะไรเดิมส่วนควบอะไรเงี้ยครบหมดเลยนะฮะ ปลายท่อก็สวย ยางใหม่นะ ยาง ไอ อาร์ ซี หน้าหลังเลย ใหม่ๆเลย ล้อสีเดิมนะ เหมือนล้อหลังจะมีดุ้งหนึ่งจุดนะฮะ อ่าฮะ เนี่ยฮะ ดุ้งนิดนึง ฝั่งเดียวนะฮะ จุดเดียว เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ดีนะฮะ กระจกครบนะฮะ โช้คหน้าเบรกหน้าใช้ได้ดีฮะ ซีลโช้คไม่มีรั่วนะฮะ ไม่มีรั่วเลย นะฮะ เครื่องแห้งๆเลยฮะ ไม่มีเยิ้มเลยนะฮะ ที่ดูจากตาเปล่านะฮะ ไฟหน้าสเตนเล่แท้นะก็ยังสวยอยู่นะฮะ เนี่ยสายไม้อยู่ครบนะฮะ สีโครงด้านซ้ายเนี่ยสวยมากเลย ต้องบอกว่าสภาพนี้มันหายากนะ นานๆผมจะได้มาทีนึง เนี่ยสีโครงสวยมากเลย โซ่สเตอร์เหลือๆเลยนะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดเลยฮะ ต้องย้ำว่าทุกจุด ระบบวาล์วนี่ทำงานปกติเลยนะฮะ เนี่ยปิ๊ดเลยนะ เสียงวาล์วหน้าไมค์ใช้ได้หมดเลยนะฮะ เครื่องนิ่มๆเลยฮะ ถามว่าเสื้อปอกไหม ผมว่าไม่ปอกนะ เพราะเครื่องมันยังไม่เคยปอก เอ้ย มันเครื่องมันยังไม่เคยเปิดเลยนะ ไม่ตีปอกแน่นอนเสื้อสูบ เนี่ยเครื่องนิ่มๆเลย มาดู วาล์วทำงานกันนะ บิดติดมือมากฮะรถเดิมๆบิดติดมือขี่สนุกนะฮะ คือบิดปื๊บๆมันสั่งได้ดั่งใจเลยฮะ ขี่สนุก รถค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ ถามว่าต้องเอาไปทำตรงไหนไหมตรงนี้ผมว่าเอาไปใช้งานได้เลยฮะรถพร้อมใช้เลย มันก็จะมีแค่ริ้วรอย การใช้งานชุดสีก็เหมือน จะมีแตกหักพวกตามจุดยึดนะฮะแต่น้อยฮะน้อยมองตาเปล่านี่แทบไม่เห็นเลยฮะ ใต้เบาะนี่อยู่ครบหมดเลยนะฮะ ถังพักน้ำถังสองที เนี่ยบังโซ่กันตกอะไรอยู่ครบหมดเลยนะ นี่ใช้ได้หมดเลยนะ ไปเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวานะฮะเปิดไฟไฟต่ำไฟสูง ไฟผ่าหมาก็ใช้ได้หมดนะไฟเบรก ไฟเบรก ไฟเบรกก็ใช้ได้นะทั้ง ทั้งเบรกบนแล้วก็เบรกล่างนะเนี่ยใช้ได้หมดเลย เครื่องนิ่มๆเลยฮะไม่ดังไม่มีไม่มีดังเลยนะ รถเดิมๆครับ <laughs> บิดจัดมือมาก <laughs> ขี่สนุกฮะ รถมันร้อยห้าสิบซีซีสองจังหวะมันแรงอยู่แล้วนะ เอาไปโมนิดหน่อยมันก็ยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะฮะ แต่ยิ่งแรงมันก็ยิ่งพังไวฮะพัง เขาเรียกว่าอะไรพังตามมือ <laughs> แล้วแต่คนขี่นะ มาเรามาดูราคากันดีกว่า ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีเต็มหกสี่ รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย วันนี้ถ่ายกลางวันฮะแดดร้อนๆหน่อยนะ สนใจก็โทรมาเลยนะเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะเผื่อจะทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะฮะ ก็จะมีเพจมี เฟซบุ๊ค นะฮะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป เนี่ยเครื่องยังเดินนิ่มๆอยู่เลย กุญแจ เจ้าของให้มาสามดอกนะขันได้ทุกจุดเลย นะ มันบิดติดมือจริงๆ ครับก็รีวิวประมาณนี้ครับผมคนที่หารถใช้งานหรือว่าชอบรุ่นนี้อยู่ก็ครับอาจจะเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคันนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ